สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอเคสน่าสนใจที่เคสผู้ป่วยที่น่าสนใจอีก เคสหนึ่งนะครับ เป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปีมาโรงพยาบาลด้วยเรื่องขาอ่อนแรงเซบางครั้ง เดินลำบาก เป็นมาสามวันแล้ว แล้วก็มีชามือเท้า ปลายมือปลายเท้า ชาสีข้างและแผ่นหลัง ปวดไหล่และขา เดินเหินลำบาก แต่ก็ยังเดินได้อยู่ นะครับ รู้สึกอ่อนแรง ตอนมาโรงพยาบาลตรวจไม่มีไข้ความดันปกติ ชีพจรอะไรก็ปกติ หัวใจปอดปกติ ช่องท้องปกติ ระบบประสาทตรวจแล้วก็ยังปกตินะ ยกเว้นนะครับ ตรวจพบว่าต้นแขนกับต้นขาเนี่ยมันอ่อนแรง นะครับ คือถ้าให้นั่งยองๆลุกไม่ขึ้น นะครับ ต้นแขน แต่ว่าปลายแขนและปลายขา กล้ามเนื้อยังแข็งแรงปกติดีอยู่ ความรู้สึก ชาอะไรก็รู้สึกยังไม่มีชาปกติดี นะครับ คือสรุปว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นกล้ามเนื้อ ตอนต้น ต้นแขนต้นขาอ่อนแรง นะครับ เขาเรียกว่า proximal muscle weakness นะครับ สาเหตุมีอะไรบ้างที่ทำให้เกิดแบบนี้ มีตั้งแต่โรคไทรอยด์เป็นพิษอะไรพวกนี้ โพแทสเซียมในเลือดต่ำ แมกนีเซียมในเลือดต่ำ หรือว่าเป็นโรค myasthenia gravis หรือว่า ปลายประสาทอักเสบ หรือว่า Guillain-Barré syndrome เกี่ยวกับเส้นประสาทอักเสบเช่นกัน นะครับ อะไรพวกนี้ หรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรง นะครับ ถ้ากล้ามเนื้ออ่อนแรง ไอ้กล้ามเนื้อ ขอโทษ กล้ามเนื้ออักเสบ ถ้ากล้ามเนื้ออักเสบ ส่วนใหญ่ก็มาจากยาสมุนไพร หรือว่าโรคภูมิแพ้ตัวเองอะไรพวกนี้ เคสนี้ไม่ได้กินยาอะไร ไม่ได้กินอาหารเสริมหรือสมุนไพรใดๆนะครับ เจาะเลือดปรากฏว่าผลไทรอยด์ยังปกติ ระดับโพแทสเซียม แคลเซียม และก็แมกนีเซียมในร่างกายยังปกติ ยกเว้นมี เอนไซม์ของกล้ามเนื้อขึ้นสูงมาก ก็เรียก ซี พี เค ขึ้นสูงมาก แสดงว่าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบ ผู้ป่วยยังไม่ได้ยาใดๆ ไม่ได้กินสมุนไพรมาก่อน นะครับ กล้ามเนื้ออักเสบน่าจะจะเป็นโรค และเป็นผู้หญิงอายุยังน้อย น่าจะเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองได้ นะครับ ก็เจาะเลือดหาภูมิคุ้มกันผิดปกติที่เกี่ยวกับภูมิแพ้ตัวเอง ก็เข้า เขาก็เข้าได้กับโรคภูมิแพ้ตัวเองนะครับ โรคภูมิแพ้พวกนี้เราเรียกว่า proximal muscle weakness หรือว่าไม่เราเรียกว่าเราเรียกกลุ่มโรคพวกนี้ว่ากลุ่มที่มี proximal muscle weakness เนี่ยเรียกกลุ่มโรคพวกนี้ว่าเป็น polymyositis เป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองหรือว่าภูมิคุ้มกันต่อตัวเองชนิดหนึ่งที่ทำลายตัวเองทำลายกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้นะครับการรักษาก็ต้องให้สเตียรอยด์หลังจากผู้ป่วยได้สเตียรอยด์ก็ดีขึ้นกล้ามเนื้อก็ขับมาปกติเดินได้ไม่ชาไม่เซแล้วนะครับดังนั้นเด็กผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงสาวอายุวัยรุ่นอะไรพวกนี้มาด้วยเรื่องแขนขาอ่อนแรงต้องนึกถึงโรคภูมิแพ้ตัวเองด้วยนะครับเพราะโรคนี้เป็นบ่อยในผู้หญิงอายุน้อยๆนะครับต้องวินิจฉัยให้เร็วแล้วก็รีบให้การรักษาแต่เนิ่นๆนะครับอายุ สิบถึงสามสิบ ปีอะไรพวกนี้นะครับงั้นถ้าผู้หญิงมาด้วยเรื่องแปลกๆเช่นอ่อนแรงปวดข้อแผลในปากผมร่วงผื่นขึ้นอะไรพวกนี้แพ้แสงง่ายก็ต้องระวังโรคภูมิแพ้ตัวเองหรือว่าโรค เอส แอล อี อะไรพวกนี้ด้วยนะครับต้องนึกไว้เสมอนะครับสาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ